นี่ผิวมันเหมือนเหมือนคางคก อ่า นี่นะ ที่ สมุทรสาครเขาเรียก อัมพวา ต้นอัม อะไรเนาะ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องมะขามมะขาม อ่าอันนี้เป็นเรื่องจริงมะขามเดี๋ยวคุยปุ๊บไอ้ญาติโยมบอกเอ๊ะคุยเรื่องมะขามใครๆก็รู้จักแต่ มะขามนี้ โยมเขาส่งมาจากเบตงจากภาคใต้ก็เป็นมะขามคางคก คนโยมคนไหนที่อยู่เบตงนี่อาจจะรู้จักมะขามมะขามคางคกเป็นยังไงแต่ภาคกลางนี่บางคนหรือภาคอีสานเนี่ยอาจจะไม่รู้จักว่ามะขามคางคกเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พระจะมาให้ นำมาให้ดูนี่นะฮะ นี่เป็นมะขามคางคกนี่ ดูนี่ผิวมันเหมือนเหมือนคางคก อ่า นี่นะ ที่ สมุทรสาครเขาเรียก อัมพวา ต้นอัมพวา ก็แต่คนละผิวพรรณแต่ คนละผิวพรรณผิวอีกแบบหนึ่งของ สมุทรสาครเนี่ยแต่ เบตงเขาจะเป็นแบบนี้มะขามคางคกผิวพรรณอ่า ก็ดูเอา รสชาติ มันจะแตกต่างกับมะขามทั่วไป มันรสชาติมันจะมั่นเปรี้ยวมั่นเดี๋ยววันนี้พระจะปอกให้ดู นี่นะ มะขามคางคกก็ คนโยม ก็น่าจะรู้จักกันถ้าอยู่เบตงหรืออยู่ภาคใต้เนี่ย ก็เม็ดมันคล้ายๆเม็ดมะม่วง อืม เอา เอาไว้ทานเล่นก็ได้หรือนี่ จะออกแบบนี้เลยข้างใน อืมเอามาถ่ายเห็นหน้าหน่อยจะออกแบบนี้เลยข้างในนี่ฮะ ก็ รสชาติกรอบ ไม่ไม่ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นไม่ต้องอะไรเลยมันกรอบ ไม่เหมือนมะขาม ที่เราเคยกินกันทั่วไปมะขามมันจะเปรี้ยวออกเปรี้ยวถ้ามะขามหวานก็หวานเลยแต่นี้มันจะไป มะขามคางคกของเขาเนี่ยจะรสชาติมันเหมือน เปรี้ยวอมหวานเม็ดมันคล้ายๆมะม่วงเนี่ยเม็ดมะม่วง นี่จะเอามาเพาะนี่ นี่เม็ดจะเป็นออกแบบนี้นะทรงแบบมะม่วงอืมนี่แก่แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้จะให้คนทดลองดูหลายคนแต่พระก็เคย ชันมาแล้วเนี่ย อือหือ รอบนี้เปรี้ยวมากอ่ะ ลูกนี้เปรี้ยวมากเลยเดี๋ยวจะให้คนทดลองดู เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะให้คนทดลองดูอ่ะ รสชาติเป็นยังไง
แป๊บนึง
เหมือนมะขามไหม หรือเหมือนมะม่วง
มัน เหมือนมันเหมือน ชมพู่สาแหลกมากกว่าแค่มันจะไปทางนั้นมากกว่า
เออเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
เหมือนชมพู่มะเหมี่ยวชมพู่มะเหมี่ยว
เดี๋ยวมาเห่าตรงนี้หมาเดี๋ยวจะให้อีกคนหนึ่งทดลองดู
อร่อยอร่อยครับผม
ไป นี่ว่าอร่อยขนาดไหนมะขามคางคก คราวนี้ โยมยายให้ทดลองดู มันเหมือน เหมือนชมพูไหม
เหมือนเหมือน
เหมือนชมพูมะเมียวรสชาติดีนี่ของเปตง
ยา ของเบตงเหรอ
อ่าของเปตงเขาส่งมาให้ของภาคใต้นี่รสชาติอ่าทานเลย
จ้าอร่อยค่ะอร่อยอร่อย ทานเลย
ทานเลยให้ยกให้ก็ คลิปนี้ถ้า ดูแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวด้วยก็มันนำเสนอว่าของแปลกๆของท้องถิ่น ของแถบเปตง ก็ญาติโยมคนไหนที่เคยทานแล้วก็ คอมเมนต์บอกด้วยว่าเคยทานเคยรับประทานแล้วถ้าญาติโยมคนไหนที่ยังไม่เคยและ เพิ่งเคยเห็นก็ คอมเมนต์บอกข้างล่างก็รสชาติมันเห็นโยมเขาบอกว่าเหมือน ชมพู่มะแมวก็คลิปนี้ก็จบคลิปแค่เพียงเท่านี้ ก็นำเสนอมะขามคางคกข้อเจริญพร